สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะในชีวิตประจำวัน วันนี้เราก้าวเข้าสู่ตอนที่ 9 แล้วนะครับ เวลาผ่านไปไวเหมือนกันเลย ในหัวข้อนี้บอกเลยว่าเกี่ยวข้องกับพวกเราทุกคนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะมันอยู่กับเราแทบทั้งวัน ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงเทคโนโลยี ชื่อเต็มๆของตอนนี้คือ เทคโนโลยีไม่ใช่ศัตรู ถ้าเรามีธรรมะ ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมครับ เราจะคุยกันเรื่องว่า เราจะอยู่กับเทคโนโลยีได้อย่างไร โดยไม่ทุกข์ ไม่เครียด ไม่หลงไปกับมัน พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่น ผมขอชวนทุกคนมาสำรวจตัวเองสักนิดนะครับ เคยเป็นแบบนี้ไหม ตั้งใจจะดูแค่วิดีโอ 5 นาที สุดท้ายผ่านไป 2 ชั่วโมง แค่เปิดแอปดูข้อความ แต่เผลอไปเลื่อน TikTok จนหลับ หรือรู้สึกเหนื่อย ใจหวิว หลังจากเสพข่าวร้ายหรือดราม่าหนักๆในโซเชียล ถ้าใช่ แปลว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวครับ เพราะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับหลายคนในยุคนี้ และนี่เองที่ทำให้เราต้องมาคุยกันว่า เราจะใช้ธรรมะเป็นเข็มทิศในการใช้เทคโนโลยีได้อย่างไร เรามาขยายความหลักธรรมในโลกดิจิทัลกันนะครับ สติ คำสั้นๆที่มีความหมายลึกซึ้งมากครับ ในยุคที่ข้อมูลถาโถมเข้ามาตลอดเวลา การมีสติคือหัวใจสำคัญที่สุด การมีสติขณะใช้งานมือถือ หมายถึง การรู้ทันว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ รู้สึกอย่างไรอยู่ และทำไปเพื่ออะไร เช่น เวลาคุณเห็นเพื่อนโพสต์ภาพไปเที่ยวต่างประเทศ คุณรู้สึกอิจฉาหรือเปล่า ถ้ารู้ตัวทันว่าใจกำลังไหว คุณก็เลือกได้ว่าจะพักสายตา วางโทรศัพท์ หายใจลึกๆ หรือแม้แต่แค่ยิ้มให้ตัวเองแล้วคิดว่า ดีใจกับเขา แล้วเราก็มีความสุขในแบบของเรา การรู้ทันความคิดแบบนี้แหละครับ ที่เรียกว่าสติ ในพุทธศาสนาเรามีเครื่องมือสำคัญอีกชุดหนึ่งคือ ศีล สมาธิ และปัญญา วันนี้เราจะลองดูว่าทั้ง 3 ข้อนี้จะช่วยให้เราใช้เทคโนโลยีอย่างไรได้บ้างครับ ศีล คือการไม่ทำร้ายตนเองและผู้อื่น ในโลกออนไลน์ก็หมายถึงการไม่พิมพ์คำหยาบ ไม่ด่า ไม่แชร์ข่าวปลอม หรือดราม่าที่ไม่มีประโยชน์ ให้ใช้โซเชียลเป็นที่ส่งต่อความเมตตา ความจริง และกำลังใจครับ สมาธิหมายถึงการมีจิตมั่นคงไม่วอกแวก เราฝึกสมาธิได้จากการจัดตารางใช้งานมือถือ ตั้งเวลาพักสายตา ไม่ให้แจ้งเตือนมากระตุกใจเราตลอดทั้งวัน หรือแม้แต่การนั่งสมาธิก่อนนอน 5 นาที ก็ช่วยให้จิตใจเราแข็งแรงขึ้นมากครับ ปัญญาคือการรู้เท่าทันข้อมูล อย่าเชื่อทุกอย่างที่เห็นในหน้าฟีดทันที ควรพิจารณา ตรวจสอบ และกลั่นกรอง ถามตัวเองเสมอว่า ข้อมูลนี้มีที่มาไหม เป็นความจริงหรือแค่ความเห็น เรามาลองดูตัวอย่างใกล้ตัวเรานะครับ สมมุติคุณเห็นเพื่อนอัพภาพเดินเล่นริมทะเล กินของแพงๆ หัวใจคุณสะเทือนเล็กๆ เขาทำไมดูมีความสุขจัง แต่เราทำไมยังเหนื่อยอยู่ที่เดิม ตรงนี้แหละคือจุดที่ธรรมะเข้ามาได้ครับ จำไว้นะครับ สิ่งที่คนโพสต์คือช่วงเวลา แต่ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยเรื่องที่ไม่ได้เล่าเหมือนกันกับเรา ให้เรามองด้วยปัญญาและรู้ทันด้วยสติ ใจเราจะเบา ไม่เปรียบเทียบ และไม่ทุกข์ครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ บางคนดูซีรีส์ตอนแรกๆ ว่าจะดูแค่ตอนเดียว สุดท้ายตีสองยังไม่ปิด หรือเกมบางเกมสนุกมาก จนลืมกินข้าว ลืมนอน ธรรมะไม่ได้บอกให้เลิกสิ่งเหล่านี้ แต่บอกให้รู้จักทางสายกลาง เล่นได้ ดูได้ พักได้ แต่ต้องรู้เวลา ต้องมีวินัย เพื่อให้ใจเราได้พัก ร่างกายก็ได้พักด้วยครับ หลายคนอาจจะถามว่า แล้วเราจะเริ่มฝึกยังไง วันนี้ผมมี 3 วิธีง่ายๆมาฝากครับ 1 คือ Digital Detox พักจากหน้าจอ เช่น ก่อนนอน 1 ชั่วโมง ปิดมือถือ หรือวางไกลตัว ใช้เวลากับหนังสือหรือคนข้างๆแทน 2. ตั้งแจ้งเตือนสติ อาจตั้งปลุกในมือถือทุก 2-3 ชั่วโมง พร้อมข้อความว่า หายใจลึกๆ 3 ครั้ง แล้วมองรอบตัว แค่นี้ก็คืนสติให้ตัวเองได้หลายครั้งต่อวันแล้วครับ 3. แบ่งโซนแอป ใช้งานอย่างมีวินัย แยกแอปทำงานกับแอปบันเทิง อย่าให้ปะปน จัดตารางเวลาให้ชัดเจนว่าเวลาไหนใช้อะไร เพื่อไม่ให้ใจว้าวุ่นไปกับข้อมูลหลายทางพร้อมกันครับ ทีนี้ผมขออนุญาตเสริมนะครับ เราจะนำศีลสมาธิปัญญามาใช้อย่างไรในชีวิตจริง โดยเฉพาะยุคมือถือครองเมือง ศีล ตั้งหลักจิตใจไม่เบียดเบียน คำว่าศีล คือการรักษาความเรียบร้อยของพฤติกรรม ไม่เบียดเบียน ไม่ล่วงละเมิด ไม่ใช้คำพูดหรือการกระทำที่ทำร้ายตัวเองและผู้อื่น มาดูการใช้กันนะครับ ไม่แชร์ข่าวปลอม ดราม่า ข้อมูลเท็จ ก่อนจะแชร์อะไร ลองถามตัวเองว่า ข่าวนี้จริงไหม ส่งต่อไปแล้วเป็นประโยชน์ไหม ไม่คอมเมนต์ด้วยอารมณ์ หรือถ้อยคำหยาบคาย ถ้าไม่พอใจให้หยุดหายใจก่อน3ครั้ง แล้วค่อยพิมพ์ด้วยเมตตา หรืออาจไม่พิมพ์เลยก็ได้ ไม่เสพสื่อที่ขัดต่อความดี เช่น ความรุนแรง โป๊เปลือย ความเกลียดชัง เพราะสิ่งที่เราดูเท่ากับอาหารของจิตใจ มาดูตัวอย่างง่ายๆกันนะครับ วันหนึ่ง คุณเห็นโพสต์การเมืองที่ไม่ตรงใจ คุณรู้สึกโกรธจัด ถ้ามีศีล คุณจะไม่กดแชร์ ไม่ด่ากลับ แต่เลือกที่จะไม่ตอบโต้อย่างรุนแรง นี่แหละครับ คือศีลในยุคโซเชียล ต่อไปจะเป็นสมาธินะครับ สมาธิเท่ากับจิตตั้งมั่น ไม่วอกแวก สมาธิไม่ได้แปลว่าต้องนั่งหลับตานิ่งๆเท่านั้น แต่คือจิตที่อยู่กับสิ่งที่ทำอยู่ขณะนั้นอย่างเต็มที่ มาดูนะครับว่าเราจะนำมาใช้ได้อย่างไร เวลาทำงานอย่าดูมือถือไปด้วย แยกเวลาทำงานกับเวลาพักให้ชัดเพื่อให้จิตจดจ่อ ตั้งเวลาเช็คโซเชียล เช่น เช็คแค่วันละ 2-3 ครั้ง ไม่เข้าไปดูตลอดเวลา ฝึกใจไม่ให้ตอบสนองสิ่งกระตุ้นตลอดเวลา จะช่วยลดความฟุ้งซ่าน ฝึกอยู่กับลมหายใจวันละ 5 นาที เช่น ตอนก่อนนอน หรือระหว่างรออะไรสักอย่าง เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ สมมุติกำลังอ่านหนังสืออยู่ มือถือสั่นขึ้นมา ถ้าฝึกสมาธิไว้ เราจะไม่หยิบขึ้นมาทันที แต่จะจบหน้าที่อ่านก่อน แล้วค่อยดู นี่แหละครับ สมาธิที่นำมาใช้จริงในชีวิต ต่อไปจะเป็นปัญญา ปัญญาเท่ากับความเข้าใจที่ลึกซึ้งและแยกแยะได้ ปัญญาในทางธรรมหมายถึง ความรู้เท่าทันโลก รู้เท่าทันใจ และรู้จักเลือกสิ่งที่ควรทำ ไม่ควรทำ มาดูการใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่หลงเชื่อทุกสิ่งที่เห็นในอินเทอร์เน็ต ตรวจสอบก่อนแชร์ อย่าตัดสินจากภาพหรือคลิปเพียงอย่างเดียว รู้ว่าชีวิตคนอื่นในโซเชียล คือบางเสี้ยวไม่ใช่ทั้งหมด ปัญญาจะช่วยให้เราไม่เปรียบเทียบ ไม่ทุกข์ เมื่อมีอารมณ์รุนแรง รู้ทันว่าตอนนี้ใจฉันกำลังไหว แล้วค่อยๆถอยออกมา เพราะปัญญาคือการเข้าใจตัวเองก่อน แล้วค่อยตัดสินใจ มาดูตัวอย่างง่ายๆกันนะครับ คุณเห็นเพื่อนอัพภาพชีวิตหรูหรา แล้วใจแอบน้อยใจ ถ้ามีปัญญา คุณจะรู้ว่าทุกคนมีทุกข์ของตัวเอง ภาพสวยไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต ใจก็จะคลาย ไม่ทุกข์ ไม่อิจฉา และกลับมาอยู่กับตัวเองได้ ถ้าเราฝึกทั้ง3นี้ แม้วันละนิด เราจะรู้ว่าเทคโนโลยีไม่ได้แย่ แต่การใช้โดยขาดศีล สมาธิ ปัญญาต่างหาก ที่ทำให้เราเป็นทุกข์ สุดท้ายนี้ สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่ว่าเรามีเทคโนโลยี แต่คือเรามีธรรมะไว้กรองมันหรือยัง ธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ต้องรอให้เข้าวัดหรือไปปฏิบัติธรรม เพียงแค่เรามีสติขณะใช้มือถือ มีศีลขณะพูดหรือพิมพ์ข้อความ มีสมาธิขณะทำงาน และมีปัญญาขณะเสพข่าว เราก็สามารถอยู่กับโลกดิจิทัลได้อย่างสงบ และไม่หลงไปกับมัน มือถืออยู่ในมือเรา อย่าให้มันอยู่เหนือหัวใจเรา เพราะใจที่รู้เท่าทัน คือใจที่ไม่ตกเป็นทาสของเทคโนโลยี หวังว่าสิ่งที่ได้แบ่งปันในวันนี้ จะช่วยให้ทุกท่านมองเทคโนโลยีด้วยสายตาใหม่ และใช้งานมันอย่างสมดุลมากขึ้นนะครับ และในตอนต่อไปเราจะพูดถึงหัวข้อว่า ทบทวนและเตรียมก้าวต่อ เป็นการสรุปทุกหลักธรรมที่เราได้พูดคุยกัน และแนะแนวทางการนำธรรมะไปใช้ในชีวิตประจำวัน อย่าลืมติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับฟังรายการธรรมะในชีวิตประจำวันตอนนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ